ใจ
วัดทางภาคใต้นะคะ
ตัวครับ
วัดที่นครศรีธรรมราชนะคะ นะคะ เป็นวัดที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์
ทุกครั้งที่เราเกิด
ที่ คนนครศรีธรรมราชนับถือมากๆนะคะ
การ แม้แต่กับเรา แต่เราเองก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้
นี่ค่ะชื่อวัดนะคะ วัดเนี่ย
ขอให้ลองมองผ่านกฎเกณฑ์แห่งกรรมดูบ้าง
นะคะ พระธาตุนะคะพระธาตุ
ก็จะช่วยให้จิตใจของเราโปร่งเบาตัวได้
วรวิหารนะคะนี่ค่ะ มีต้นโพร่มเย็นนะคะ
ความทุกข์ส่วนใหญ่ มักจะเกิดจากการไม่ยอมรับความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้
มีต้นโพร่มเย็นนะคะดูได้นะคะ
ความทุกข์ของมนุษย์ ส่วนมากมักจะเกิดจากต้องการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ร่มเย็น เย็นมาก
หรือไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลง
ลมพัดเย็น แบบเย็นเยือกเลย
แต่ก็กลับเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น
อือฮึ
การคิดถึงกฎแห่งกรรม หาใช่การคิดแบบทอดธุระหรือโยนบาปโดยไม่คิดจะแก้ปัญหาไม่ เรื่องกฎแห่งกรรม เป็นหลักการสำคัญข้อหนึ่งในการแก้ปัญหาทางใจ ตามหลักทางพระพุทธศาสนา หลักกรรมเป็นกฎเกณฑ์ที่ให้ผลได้แยบยลทั้งในปัจจุบันและอนาคต สิ่งหนึ่งที่เราควรพิจารณาก็คือ
เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ทางภาคใต้นะคะ
เรื่องผลกรรมที่เกิดขึ้นจากกรรมในอดีต ที่เราไม่ได้ทำให้เป็นอโหสิกรรม คือไม่ยอมให้อภัยในภพชาติที่แล้ว และวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจึงเป็นสิ่งที่สมควรและสมเหตุสมผล
นี่เจดีย์เหินฟ้า นะคะ
วิธีแก้ก็คือ เราต้องยอมรับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้นให้ได้ ปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตกที่สลัดไม่ออกที่ไม่มีทางจะหลบหนีหนีไปได้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องแบกรับอยู่ เราต้องพิจารณาความจริงย้อนหลังและยอมรับเหตุ
นะคะเขาก็ก่อนเข้าเขาก็จะ มีการเช็ค นี่ สวยงามมาก ดูได้นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ
ไปเอาไอเอาดอกไม้ธูปเทียนสักหน่อยนะ
สวยงามมาก นะคะ อาจารย์อาจารย์วิทยากรคนเก่งนะคะ กับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะอ่านะคะ หนูเป็นยูทูบเบอร์
ใครมานครศรีธรรมราชต้องมา กราบบูชา
ใช่ไหมคะอาจารย์
ที่วัดบรมมหาธาตุแห่งนี้
อ่า
ครับ
ประวัติอาจารย์พอทราบไหมคะ
โอ้มันยาวนานมากที่เนี่ย
อืม
ก็
เขาแบบ
สมัยเจ้าเลยนะ
พระเจ้าศรีทำอะไรน่ะโศก
พระเจ้าธรรมาศรีธรรมาเอ่อศรีธรรมาโศกราช
นั่นไงนั่นไงมีชื่อนี่ค่ะมีชื่อมีชื่อนี่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ ใช่
มีชื่อนี่นะคะ ดู นี่ดูชื่อซะโห
จริงๆจุดไฮไลท์อ่ะข้างในนี้
จุดไฮไลท์ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่
อาจารย์
ไฮไลท์อ่ะข้างใน
ที่เป็นเจดีย์นี่เป็นเจดีย์เก็บกระดูกหรือเปล่า
ใช่เป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
อ๋อ อืม
อันนี้เป็นทรงลังกา
อืม ทรงลังกาใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นเหมือนรังระฆัง
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพอ อันนี้บูรณะนะคือองค์เจดีย์ใหญ่เนี่ยจะเอน
อืม
เอนไปแล้วก็ต้องบูรณะ
นี่ค่ะคือองค์เจดีย์ใหญ่นะคะ ดูซะยอดมีเป็นสีทองด้วย อืม
ข้างในนี่คือไฮไลท์
ข้างในคือจุดไฮไลท์นะคะ เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ก็ ก็ได้ไป ผมว่าป้ามันกับเรา
โอ
ดีดี้ว่ามังคุด
สวยมาก สวยอลังมาก
ตอนนี้มังคุดมันเนี่ยสี่ปีห้าปียังไม่ได้ผล ปามปีปามมันถ้ามันเป็นเป็นตลอด มันจะได้ไปเรื่อยๆอ่าปลูกปาล์ม
สวยมากมาก
ก็เลยนี่หรือปืนตั้งชุมชนให้มา
เป็นบันไดขึ้นไปเลยนะคะ
ไปตั้งอาคารให้ ว่า
หลวงพ่อ
ให้มันมีศาลาเยอะๆสักหลัง ศาลาเยอะๆสักหลังเลยคนจะได้หนังฟังเทศฟังธรรมเลย พอชุมชนไปจากนี่แหละจะเดินมาต่อเลย อ่าเรื่องนั้น นี่ก็เลยไปทำศาลาให้อาคารเลย
ท้าวเวสสุวรรณ
ไปว่าไป